ล่างนะครับ นอนข้างล่าง
เดี๋ยวส่งฉายให้ได้ครับ
เอาแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ผมก็ อีกนิดนึงนะครับ คุณแม่พาออนบอกว่าเงียบกันหมดเวลานี้สู้ๆอดทนครับผมขอบคุณครับคุณแม่พาออน ผมก็นี่ก็อีก ทุ่ม
เมื่อวานก็เล่น PK กับแม่ๆเนาะก็เงียบเหมือนเดิม
40
<laughs> เล่นกับยายนวลยายนวลโว้ยยายนวลว่ะ
ทุ่ม
แม่อ้อยก็ยังไม่ลืมเลย ที่เขาจะจ่ายค่าเทอมให้หนู
จ้า แม่เขาไม่ลืมหรอก
เขา ตอนที่ไปส่งของนะตาโลกเขาถามว่าเปิดเรียนวันไหน เขาจะโอนคะแนนมาจ่ายค่าเทอมให้
มีโอกาสเรียนตั้งใจเรียน เชื่อนะ มีโอกาสเรียนเรียนเต็มที่ เล่นก็เล่นให้เต็มที่
เรียนก่อนค่อยเล่น เล่นไม่สายหรอกเราเล่นตอนไหนก็ได้
ใช่ เวลาเลิกเรียนก็ยังมีเวลาเล่นมีเวลา น้องเรียนตอนนี้อยู่ม.ไหนแล้ว ขึ้นอะไรแล้ว
ม.2 เดือนหน้าครับ
ขึ้นม.2ครับ คุณแม่ไม่เข็มครับนี่ครับ น้องขึ้นม.2ครับ
ไม่เขียนครับ
ขึ้นม.2ปีนี้ครับผม เปิดเทอมคือขึ้นม.2ครับแม่เข็ม โรงเรียนมัธยมนะครับ โรงเรียนมัธยมครับ ขึ้นม.2ครับ
พ่อครั้งไม่สบายนะ
น้องเข็ม ไม่ใช่น้องเข็มแม่เข็มนะครับ น้องโก้ม.2น้องพีทม.1น้องพีทที่อยู่หน้าร้านนะครับ ใกล้เปิดเรียนบอกแม่บอกแม่ปอปอทักแม่มานะ โอเคครับผมเดี๋ยวให้แม่ปอปอประสานให้ครับผม ถ้ายังไงก็ติดตามได้เลยครับ คุณแม่แม่เข็มครับผมกดติดตามช่องน้องไว้ด้วยครับ ก็ได้ครับผม พังน้ำหวานกับน้องโก้นะครับผม ใน TikTok นี่นะครับ
ตอนนี้น้องควานเป็นเสาหลักของบ้านนะ
แม่ให้ค่าเธอวู้
ขอบคุณแม่ว่ะขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณคุณแม่ก่อน ขอบคุณนะครับ คุณแม่ครับแม่เข็มจะสนับสนุนค่าเทอมให้น้องโก้นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับแม่เข็มครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ระวังของข่าวมาเร็วของข่าวมาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณนะคร
ของข่าวมาเร็วั
บ ครับผมโอ้
เสียงสองนี่คือเสียงสอง
อันนี้เสียงสอง ขอบคุณแม่เข็มนะครับผมที่สนับสนุนน้องโก้นะครับค่าเทอม เดี๋ยวยังไงก็อันนั้นก็ครับผมขอให้ นะครับ ดีใจกับน้องโก้ด้วยนะครับ ดีใจแทนน้องด้วย ผมก็ดีใจแทนน้องด้วยเหมือนกันนะครับ วันนี้น้องก็ช่วยผม วันนี้ผมก็ต้องช่วยน้องคืนนะครับผมก็ต้องช่วยอยู่อย่างนี้แหละครับ <laughs> เพราะผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน ผมก็งงเหมือนกัน ก็มาช่วยยังไงผมก็ดีใจนะครับ ผมที่แบบว่าคุณแม่เข็มนะครับ ผมแม่เข็มนะครับ ทั้งเมตตาผลไม้ทั้งแบบ จะสนับสนุนบ้านทั้งค่าเทอมนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ดีใจแทนครอบครัว ดีใจแทนพี่ชายด้วยนะครับ ดีใจแทนด้วยจริง ๆ นะครับ ผมขอบพระคุณมากๆครับแม่เข็มครับ ตอนนี้ผมรอแค่ว่าน้ำหวานกินหมดตอนไหนแค่นั้นแหละครับ ผมก็ไป นะครับผมก็ไปเรื่อยเลยครับ
น้ำกินไก่ให้หมดอ่ะ
กิน
นะไปด้วยก็ได้
ก้อยอยู่ไหนก้อย
นะ
กินแล้ว
ก้อย
ได้ซื้อก้อยไหม
ไม่
เหมือนน้าได้ยินว่าเองซื้อก้อยมาไม่ใช่เหรอ
ซื้อยำ
ถือยำ
ปูม้า
แค่เอ้าเหรอไม่ได้พูดคำว่าก้อยเหรอโอ้ร้อนแล้วบาทนี่
ทำไมน้าพูดว่าน้าอยากกินก้อยอยากจะได้ซื้อมา
ไม่รู้ไม่เป็นไรก่อนแล้วแต่เองก็น้าบอกแล้วอยากซื้ออะไรก็ซื้อมาน้าพูดคำนี้ไหมล่ะ
ถ้าวันหลังน้ามาอีกเดี๋ยวซื้อก้อยให้กิน
นาย
เลี้ยงซอยจุ
เคยจุ
นั่นแหละน้าบอกน้าเองซื้ออะไรซื้อกับข้าวมาให้แม่เลยพ่อแม่เองเลยน้าบอกแค่นี้น้าจะรออยู่บ้าน
เห็นคนจากตลาดว่าแม่เขาซื้อข้าวไปแล้วเพราะว่าเอ๊ะไม่มีอะไรซื้อเหรอ
ใช่ปะเอาไปตลาดมาแล้วบอก
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เราก็ซื้อนี่นมให้พ่อควานพ่อควานไม่สบายซื้อแต่นม
เห็ นพี่ฝนไหมล่ะพี่ฝน
เห็นครับ
ขายลูกชิ้นนะขายปลาหมึกนะพี่ฝนอันนั้นคือรู้จักกันตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นนะพี่ฝนอ่ะ เขาเป็นพี่ผมมั้ง
เดี๋ยวคนเขี้ยวสุดๆหน่อย
อ๋อ
แค่สุดๆทำไมว่าอย่างนั้นล่ะทำไมว่าแค่สุดๆล่ะ ทำไมว่าพี่เขาอย่างนั้น
โอ้ย โอ้พี่ฝนน่ะนะ
พี่ฝน จักเรียกพี่เลยจัก
ลูกหลานนี่แหละ
แต่นี่ก็เรียกเป็นเพื่อนเลยอ่ะ ฝนอ่ะ
เขาเรียกทางนี้เรียกยายเขาได้เมียเขาก็เรียกยาย
ฝากน้องโก้ดูแลน้ำหวานด้วยนะไปบ้านปอปอนะคุณแม่พาออนบอกว่าฝากน้องโก้ดูแลน้ำหวานด้วยนะไปบ้านปอปอนะ
ครับผม ครับ
ไปบ้านครับผม
จ้าแม่ถ้ามีโอกาสจะให้น้องไปทุกวันทุกวันเลยนะคะแต่จะไปเช้าบ้างสายบ้างก็
นะครับ
ถ้าไม่ติดว่าน้องควานไม่สบายบางทีก็ไม่ได้ไปครับ
ฝากด้วยนะคะแม่
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปได้ทุกวันครับ เหมือนวันนั้นน้องควานไม่สบายอ่ะ
ครับ
ก็เลยไปนอนหลับอยู่บ้านยายวายุนิดหน่อย
นิดหน่อย
เขาบอกว่าถ้าไม่สบายก็ยังไม่ต้อง ไม่ต้องอันนี้หรอกไม่ต้องมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะฝากให้อยู่นะครับ อันนี้ผมก็รอเดี๋ยวผมจะไป บันตุลูนะครับผม โอ้เลยก็โอ้ยลืมเลยนะครับ
เอาอีกแม่จะขวด
หูละเฮ้อบัดนี้ ถูกใจขึ้นนี่แล้ว
น้ำไปกู
เดี๋ยวบัลลังมาจัดให้เต็มที่เลย <laughs>
ขาดยังบ่ได้หรอกผมนี่ขาดตัวนี้บ่ได้หรอกนี่
บอกเออบัดนี้หูแล้วเนาะไผสิฮู้เนาะ ว่าหิวน้ำต้น น้ำหวานตัวใดไผสิฮู้เนาะ
นะครับ
น้ำเก๊กฮวย
อ๋อชอบน้ำเก๊ก
เรียกว่าน้ำเก๊กฮวย
นะครับ น้ำหวานขาไม่ดีใช่ไหมหรือจำผิดเพราะเป็นพ่อควานเป็นพ่อควานครับแม่นี้ครับ <laughs> น้ำหวานปกติครับผมแต่พ่อควานครับมีทั้งเหล็กมีทั้ง เหล็กมีทั้ง
ตอนนี้ผมเป็น
เหล็กทั้งตัว
เหล็กทั้งตัว มีเหล็กทั้งตัวครับคุณแม่นี้ครับผม
ขาก็ใส่เหล็กเอวก็ใส่เหล็ก
ขาใส่เหล็กเอวก็ยังใส่เหล็ก
ตอนนี้นะครับแม่ๆน้องควานได้เป็นเสาหลักเล็กของหมู่บ้านแล้ว
น้องโก้ก็เหมือนเสาหลักนะครับดูน้ำหวานนะครับผม
เสาหลักของบ้าน ผมก็สงสารพ่อควานไปไม่ได้ก็เลย
น้ำ
ทำงานช่วยพ่อเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แวะกดตังใส่ซอง ช่วยกันคุณ นาอยู่ขอบคุณครับ ใช่ อ๋อไม่ต้องอ๋อไปเอาซองบ้านป้าภัยเขียนหน้าซองไว้ละโอเค โอเคครับโอเคครับ อ่ะน้ำมันหมดแล้วเนาะอ่ะแม่ควานน้องโก้เอาไปข้างหน้าหน่อยอ่ะขอบคุณคุณแม่หน่อยขอบคุณคุณแม่หน่อย ขอบคุณคุณแม่หน่อยอ่ะ ผมก็จะไปเหมือนกัน เดี๋ยว
ตะกร้าหนึ่ง
เก็บมาเก็บ
อ่ะ ขอบคุณอวยพรขอบคุณ
เก็บมาเก็บไอ้
เก็บเลยโก้เก็บเลยไม่ต้องให้เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยอ่ะขอบคุณ
ข่าวเร็วข่าวเร็ว
ขอบคุณแม่ก่อน
คนจ่ามาเร็ว
ขอบคุณแม่ก่อน 1 2 3 อ้าวกด
ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะที่เมตตาน้ำหวานกับน้องควานนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ คนทุกคนไอ้มา จ่ามาเร็วจ่าเร็ว
ขอบคุณนะครับ
จ่าเร็ว ครับ
ครับผมอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ขอให้แม่ๆนะคะ
ทุกคนโอ้ยพ่อแม่เราเร็ว
มีคะแนนเหลือกินเหลือใช้นะคะ
เฮ้ยคน
มีความสุขความเจริญกันนะคะการเงินการงานนะคะ
คน ฮึบ ไอ้
ก็ขอให้ไหลมาเทมานะคะ
คนน้อง
คุณแม่จ๋า
ฮึบ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะทุกคนทุกท่านนะคะ
ฮึบ ฮึบ ไอ้
คร
คุณแม่ที่เป็นัสะพานบุญให้น้องน้ำหวานด้วยจ้า
บ
ฮึบไอ้
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ คน
โอเคนะครับควัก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 ที่นั่นแหละ นะ
สายกวักประมาณ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อครับผมคุณแม่เดี๋ยวนั่งอีกแป๊บหนึ่ง นั่งอีก
ขอบคุณพี่ทาโร่และก็แม่ปอปอด้วยนะคะ
ครับยินดีมากๆครับ
ที่เป็นสายบุญเป็นสะพานบุญนะคะพาแม่แม่มาแม่ปลาน้ำหวาน
ยินดีครับ ยินดีมากๆครับ
ถ้าวันแรกถ้าวันนั้นถ้าแม่ไม่บอกว่าให้ไปเอาด้วยผมก็ไม่รู้นะว่ามีช่องแม่ปอปอ
เอาลงล่างมาก็ลูก
เดี๋ยวให้น้าไล่ก่อนแป๊บนึง
ยัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาไปเดี๋ยวออกไป
อันนี้ลูกมานี่มานี่
แป๊บหนึ่งไม่เกิน5 นาทีหรอก
10 นาที5 นาทีก็ไล่ไปกันนะ
นี่จะดึงอันนั้นได้ต้นนั้นได้
ปะเลยตรงนั้น
ปะปะปะถอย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 
ร้อย
เล่นลูกอย่าไปเล่นเสาเสาเสายิ่งใหญ่ด้วยลูก
เสาไม่ดีเลยนะหมาทำไม่รู้เรื่องทำไม่รู้เรื่องนะหมาเร็ว
เบนมาเบนมา
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเร็ว
อ่ะพ่อควานไหนๆก่อนจะจากกันขอบคุณคุณแม่หน่อยลุกก่อน ลุกก่อนแป๊บนึงอ่ะขอบคุณคุณแม่หน่อย
ยาย
นี่นะครับเอาไม่เป็นไรไม่ต้องใส่เสื้อไม่เป็นไร
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณอวยพรคุณแม่หน่อย
ครับขอให้โชคดีนะครับขอให้ร่ำให้รวยครับอายุมั่นขวัญยืนครับ
ครับผมนี่ครับ
ทำมาค้าขึ้นนะครับสาธุสาธุ
สาธุครับผมพ่อควานพี่ชายผมก็เหล็กทั้งตัวแล้วตอนนี้นะครับทั้งขาทั้งเอวทั้งตัวครับเหล็กติดตัวนะครับผมยังไงก็สู้ๆครับพี่ชายครับ
ครับผม
สู้ๆนะครับพี่ชายยังไงก็ สู้ๆไปด้วยกัน ขอให้ได้ลงช้างเร็วๆนะครับ
ครับ
คุณแม่เข็มส่งครบแล้วไม่ต้องห่วง
ไป ไป
ก็ใส่พี่ทะโลนี่แหละช่วย
ถ้ามีโอกาสก็
ขอบคุณครับนี่ครับไปแล้วครับไปผูกนะครับน้องโก้ไปแล้วครับ
จะ ให้ส่องไฟให้นะทะลุอะไร
ส่งไปก็ได้
นะไม่ใช้ตอนนั้น เริ่มเร็ววะ
นี่ไปผูกแล้วครับผมไลฟ์เวลาไลฟ์ก็ไลฟ์ตรงนี้ครับผมไลฟ์เสร็จก็นี่ครับคุณแม่ครับ ไลฟ์เสร็จก็นี่ลงนอนอุ้ย นี่ครับผมนี่นอนอยู่ตรงนี้นะครับ คุณแม่ครับเผื่อ จะทำโรงช้างนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณแม่ครับลงพื้นที่ต่ำตรงนี้ครับ นี่ครับพื้นที่ต่ำ ทีนี้ก็ตรงไลฟ์สดนะครับ นี่ก็พื้นที่ต่ำนะครับ จะทำโรงช้างในอนาคตนะครับ ผม จะทำโรง